นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสีโม พรหมาจมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะมานิมามะพุทธสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธามะอะอุนะโมพุทธายะ วิรัทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานิมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ